นี่ผมชอบสายนี้จัดเลยคุณดูคุณดูด้านบนนะ คุณดู debuff อะ เนี่ยคุณดู debuff มัน run อะผมชอบสุดแล้วอะ ไอไอ skill เนี้ยสมมุติว่าผมทำสี่ stack ใช่ปะแล้วผมดูดอย่างเงี้ยอ่ะเอาขอบขอบเลยปิ่มปิ่มเลยเนี่ยอ่ะปิ่มปิ่มเลย เนี่ย เฮ้ยผมว่าอันเนี้ยโคตรเจ๋งเลยคือสามารถ combo ได้กับทุกอาชีพเลยอะคุณนึกภาพนะดึงมาตรงกลางทุกคนแล้วหอกปันแทงจึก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 หรือแอดอะดาวห้าแฉกอะฟึบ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  แล้วหรือไม่ก็แอดมีดไฮยาเตะเข้าไปอะพีทก็ได้ยิงแสงเฮ้ยผมว่า Warlock แม่งเป็นตัวที่สำคัญและต้องมีนะเว้ยแล้ว chain เปี้ยงโอ้แล้วถ้าใช้โคเมกโคเมกก็เร็ว อ้าวโยนปาบิง นี่ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โฟร์ เอ็ม Channel นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าการกดไลค์ณตอนนี้เนี่ยเหมือนเป็นการ donate แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะพูดถึงทั้งสามสายเลยนะครับเผื่อว่าใครบางคนเนี่ยไม่อยากจะดูหลายๆคลิปอยากดูแบบคลิปเดียวจบเลยเดี๋ยวจะใส่ time skip ไว้ให้นะครับก็หลักๆเลยเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสายนะครับ Warlock ก็จะมีเป็นสายแรกก็คือสายลมกับสายไฟนะครับส่วนสายที่สองเนี่ยก็จะเป็น สายดินกับสายน้ำนะครับ ลมกับไฟเนี่ยจะเป็นสาย damage นะครับส่วนดินกับน้ำเนี่ยจะเป็นสาย debuff แต่ว่าทั้งสองสายเนี่ยมันก็สามารถทำ damage ได้นะครับก็ไปใช้แตกต่างกันนั่นเองนะครับส่วนอีกสายหนึ่งนะครับก็จะปีกแยกออกมาอีกก็คือเป็นสาย Ghost นั่นเองนะครับผมก็ง่ายๆเลยก็คือสามสายใครอยากเล่นสถานะหรืออยากเล่นดินลมหรืออยากเล่น Ghost จริงๆมันก็สามารถเล่นในตัวของมันเองได้เพียงแค่เราเพิ่ม preset เข้ามาเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะก่อนจะไปดูนะครับเดี๋ยวผมขอเท้าความก่อนเลยก็แล้วกันนะครับจริงๆ Warlock เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังไม่ได้โดน buff ขึ้นมานะครับซึ่งในคลาสสามเนี่ย Warlock ก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่ยังไม่ค่อยน่าเล่นนะแต่ว่าพอมัน buff ขึ้นมาแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นมากเลยครับจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบพวก wizard หรอกอ่าแต่ว่าพอเห็น Warlock เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมเองยังอยากที่จะเล่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันที่มันออกมาเร็วขึ้นหรือว่า damage ที่มันแรงขึ้นนะครับผมน่าเล่นสุดๆเลยทีเดียวเชียวนะครับตัวละครตัวที่ผมนำมารีวิวเนี่ยตัวนี้ก็ของไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับพอจะเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้อยู่นะครับเรื่องแรกเลยนะครับตัว Warlock เนี่ยนะครับก็จะมีระบบใหม่เพิ่มเข้ามาใช่ไหมจริงๆไม่ใช่แค่ Warlock แต่ว่าจะเป็นทุกอาชีพในคลาสสามเลยนะครับทั้ง Energy Matrix นะครับทั้ง Star Gazing นะครับใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็สามารถดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะแนะนำภายในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับตัวอาวุธนะครับตัว Warlock เนี่ยก็จะใช้เป็นคาถามือเดียวนะครับใช้ผสมกับโล่เพราะว่า ความสามารถนะครับจะอยู่ในคาถามือเดียวทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาดูความสามารถในคาถานะครับเรามาดูความสามารถของสกิล Warlock กันบ้างนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างเพราะว่าถ้าอธิบายไปเนี่ยเออเดี๋ยวจะงงนะครับว่าเฮ้ยไอ้ลูกกงลูกแก้วนะครับสกงสกิลต่างๆที่มันแรงขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันคืออะไรเดี๋ยวมันจะงงเนาะทีนี้เดี๋ยวไปดูสกิลกันละกันนะในส่วนของสกิลเนี่ยผมจะพูดถึงไฟกับลมก่อนนะครับแล้วก็จะให้ดูแอนิเมชันของสกิลนะครับแล้วก็จะอธิบายควบคู่ไปด้วยนะครับสกิลอันแรกเลยก็คือสกิล Crimson Meteor นะครับอันนี้เนี่ยจะทำ damage เป็นวงกว้างแต่ว่าแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถเลือกพื้นที่ที่จะลงได้นะครับทำ damage เป็นธาตุไฟ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม เอ ที เค ของเรานะครับผมแล้วก็จะทำ damage กับศัตรูมากสุดถึงสิบตัวด้วยนะครับอ่าก็จะอยู่ที่อันแรกเลยนะครับของหน้าสกิลลักษณะสกิลเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมเราไม่สามารถเลือกพื้นที่ลงได้นะครับเรากดตีปุ๊บนะครับมันก็จะลงที่เป้าหมายเลยนะครับ อ่าลักษณะประมาณนี้ อันต่อมานะครับผมก็คือ Lightning Combo นะครับอันนี้โจมตีเป็นธาตุลมหรือว่าเป็นสายฟ้านั่นเองนะครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับแล้วก็โจมตีสี่ครั้งนะครับครั้งละ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม เอ ที เค นะครับลักษณะสกิลจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ อ่าสกิลต่อมาก็คือสกิล Comet นะครับสกิลนี้เป็นอุกกาบาตนะครับเช่นเดียวกันแต่ว่าเราเนี่ยจะสามารถเลือกพื้นที่ที่เราจะลงได้นะครับแล้วก็ทำ damage หกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าจริงๆมันทำ damage สองครั้งครั้งแรกเนี่ยหกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองนะครับ หนึ่งพันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก่อนที่จะใช้สกิลนี้ได้นะครับเราจะต้องใช้สกิล Crimson Meteor ก่อนนะครับซึ่งเวลาที่เราใช้สกิล Crimson Meteor เนี่ยนะครับตัวหนังสือเนี่ยเราจะได้ลูกแก้วที่เป็นธาตุไฟมาสองอันนะครับและเราจะสามารถใช้ Comet ได้นะครับผมอ่าเมื่อมีสองอันแล้วนะครับเราก็ปล่อยไปเลย เนี่ยครับเราสามารถเลือกพื้นที่ลงได้นะครับลงปั๊บทำ damage หนึ่งครั้งแล้วพอมันระเบิดก็จะทำ damage อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าหากว่านะครับเราใช้ ตัว Crimson Meteor นะครับสองครั้งเนี่ยเราจะได้ลูกแก้วมาทั้งหมดสี่อันใช่ไหมครับแล้วเราใช้ Comet เนี่ยนะครับ คือมันจะมีเอฟเฟกต์ Fury นะครับก็คือเป็นพื้นไฟต่อด้วยนะครับหลังจากที่มันระเบิดเนี่ยครับ ตุ้มระเบิดตั้มนะครับแล้วก็มีพื้นไฟต่อด้วยนะครับศัตรูก็จะติดสถานะเผาเผาไหม้นะครับแล้วใครที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็จะโดนไฟทำ damage ไปเรื่อยๆจนกว่าเอฟเฟกต์จะหายไปนะครับก็ตัวเอฟเฟกต์เมื่อกี้นะครับจะทำ damage เป็นธาตุไฟ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งวินะครับผมแล้วก็จะโดนศัตรูสูงสุดถึงสิบตัวอ่าหนึ่งวิเนี่ยจะทำ damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากว่าเราแช่สามวิเนี่ยก็จะโดน สามพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ใครที่ติดสถานะ Fury อันนี้นะครับมันจะโดน damage ธาตุไฟแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับสกิลต่อมานะครับผมสกิล Chain Lightning นะครับซึ่งเป็นสกิลที่ต่อจาก Lightning Combo นะครับก็เหมือนกันเราจะต้องใช้สกิล Lightning Combo ก่อนเพื่อเก็บลูกแก้วสองอันนะครับผมเราถึงจะใช้สกิล Chain Lightning ได้นะครับ Chain Lightning เนี่ยก็จะเป็นสกิลหมู่นะครับชิ่งไปรอบๆศัตรูนะครับมันก็จะ random ไปเนาะไม่สามารถเลือกศัตรูที่ชิ่งไปได้นะครับและถ้าหากว่าเรานะครับเก็บลูกแก้วทั้งหมดสี่ลูกได้นะครับตัว Chain Lightning เนี่ยก็จะทำ damage เพิ่มเติมอีกนะครับผม เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสามครั้งกับศัตรูตัวแรกนะครับแต่ว่าตัวที่ชิ่งไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับทีนี้คำอธิบายของสกิลเนี่ยเขียนไว้นะครับเห็นไหม หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะชิ่งไปหาศัตรูอื่นอีกนะครับแล้วก็จะทำ damage พันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตัว Chain Lightning นะครับเวลาที่โจมตีใครเนี่ยศัตรูจะติดสถานะที่ชื่อว่า Conduction นะครับซึ่ง Conduction เนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage นะที่เป็นธาตุลมแรงขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่สนเกราะด้วย ต่อมานะครับผมสกิล passive ที่มีความสัมพันธ์กับ Warlock มากที่สุดเลยนะครับสำคัญยังไงนะครับก็เวลาที่เราใช้พวก Lightning Combo Crimson Meteor นะครับหรือว่าสกิล Ghost อ่าสกิลดินสกิล Frost Nova เนี่ยนะครับเราจะได้ลูกแก้วมา หนึ่ง ครั้งได้ สอง ลูกแก้วนะครับก็ สอง ครั้งก็ได้ สี่ ใช่ไหมครับ ก็จะอยู่แค่ ยี่สิบ วินะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เขียน damage เพิ่มเติมใช่ไหมแต่ว่าก็มันจะมีในหลาย ๆ ส่วนนะครับที่จะเพิ่ม damage ให้กับตัวเราเมื่อเรามีลูกแก้วด้วยอ่าต่อมาก็คือสกิล Tetra Vortex นะครับคือสกิลอันนี้เนี่ยจะทำให้สกิลอ่าอันใหญ่เนี่ยนะครับไม่มี cooldown และจะสามารถใช้ได้แบบรัวๆประมาณ สี่ ครั้งนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีลูกแก้วเลยแล้วเรากดใช้ Tetra Vortex เนี่ยเราจะต้องใช้อ่าสกิลอันใหญ่แบบเร็วๆ ไม่อย่างนั้นมันจะใช้ไม่ได้เนี่ยพอกดไปไม่มีลูกแก้วนะครับเราจะสามารถใช้สกิลใหญ่ได้ หนึ่ง ทีแล้วมันจะหายไปเลย แต่ถ้าหากว่าเราเก็บลูกแก้วทั้งหมด สี่ ลูกแก้วก่อนแล้วค่อยกด Tetra Vortex เนี่ยตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถปล่อยได้แบบรัวๆ สี่ ครั้งเลยนั่นเองนะครับ จริงๆไม่ใช่แค่ Chain Lightning นะครับ เราสามารถใช้ Lightning Combo เพื่อเก็บลูกแก้ว แล้วไปใช้ Comet ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเรากด Tetra Vortex อ่าเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ กดปั๊บนะครับสี่ลูกแก้ว แล้วกด Tetra นะครับตัว Comet ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ Chain Lightning แล้วก็ Comet แล้วก็ Chain Lightning อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะหมดพอดี สี่ ครั้งนะครับ ต่อมานะครับผมสกิลท่าไม้ตายเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นสกิลที่แรงมากๆนะครับ Reading Spell Book นะครับ เป็นสกิลที่เราจะสามารถจดจำได้ว่าเราจะสามารถเอาสกิลอะไรมา combo ต่อกันได้นะครับอ่าแล้วก็จะมี Energy นะครับแบบจำกัดอยู่ที่ ห้าสิบ Energy แต่ละสกิลเนี่ยก็จะมี Energy บอกนะครับว่าเฮ้ยมี Energy เท่าไหร่นะครับเราก็ห้ามใส่เกิน ห้าสิบ Energy ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยนะครับเราจะต้องมีแต้ม ยี่สิบ แต้มก่อนนะครับของแต้มหนังสือเราถึงจะสามารถใช้สกิลนี้ได้นะครับเงื่อนไขก็ง่ายๆเลย เวลาที่เราใช้สกิลเนี่ยเราจะได้ลูกแก้วมาใช่ไหมครับ แล้วเราใช้สกิลไหนก็ตามที่มันใช้ลูกแก้วเนี่ยนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยนะครับมันจะให้แต้มมาจริงๆ หนึ่ง ลูกแก้วเนี่ยจะให้ สอง แต้มมานะครับสองลูกแก้วเมื่อกี้เราจะได้เป็น สี่ แต้มใช่ไหมที่เห็น หก แต้มตัวนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า Star Gazing นะครับโทเทมอันแรกนะครับเวลาที่เราใช้พวกท่าต่างๆนะครับเราจะได้แต้มหนังสือมา หนึ่ง แต้มเพิ่มเติมนะครับไอตัว Reading Spell นะครับจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั้งสกิล Ghost นะครับแล้วก็สกิลพวกดินน้ำลมไฟทั้งหมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราอัพอะไรไปบ้างนะครับ ตัว Reading Spell เนี่ยนะครับเราก็จะต้องเอาสกิลมาใส่นะครับ ที่เห็นผมใส่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว damage ที่แรงมากที่สุดนะครับ เราใช้ Comet ก่อนนะครับ แล้วก็ Chain Lightning ทั้ง สาม อันเลย คือ Comet เนี่ยมันจะมีสกิลเผาไหม้ด้วยนะครับ แล้วก็จะสามารถ combo กับพวก Chain Lightning ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีนึงนะครับว่า combo แต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ เมื่อกดใช้นะครับตัวสกิลที่อยู่ใน Reading Spell เนี่ยมันก็จะทำงานทันทีเลยนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ ตัว damage เนี่ยออกมาเยอะมากเลยครับทุกคน ทีนี้กลับมาที่ skill ใหญ่นะครับ ทั้ง Comex แล้วก็ Chain Lightning นะครับ เวลาที่เราใช้ Comex นะครับแล้วก็ใช้ Chain Lightning เนี่ยมันก็จะมีโบนัส damage เพิ่มเติมด้วยนะครับกับการถ้าเราใช้ Chain Lightning นะครับแล้วต่อด้วย Comex เนี่ย damage มันก็จะแรงมากขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้กับ monster ตัวไหนนะครับ ถ้าอยากจะแรงขึ้น คือถ้าเราใช้กับ monster ธาตุดินนะฮะใช้ Lightning ก่อนแล้วใช้ Comex ต่อนะครับ Comex มันก็จะแรงกว่า หรือว่าถ้าเราไปตีพวก monster ธาตุน้ำใช้ Comex ก่อนแล้วใช้ Chain Lightning มันก็จะแรงกว่านะครับ แต่ถ้าเราไปตีพวก Shadow นะครับหรือว่าพวก Neutral Damage อะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ เราใช้ Comex ก่อนนะครับแล้วต่อด้วย Chain Lightning เนี่ยตัว damage มันจะแรงมากกว่านะครับลักษณะ skill เนี่ยเราจะต้องเก็บลูกแก้วก่อนนะครับทั้งสองธาตุนะครับให้มันมีอย่างละ สอง อันแบบนี้ แล้วก็ใช้ Comex ต่อด้วย Chain Lightning นะครับ ทีนี้เหตุผลนะครับของ Reading Spellbook เนี่ยทำไมเราถึงจะต้องใช้ Comex แล้วก็ Chain Lightning ทั้ง สาม อันเลยนะครับ เวลาที่เราใช้ Comex เนี่ยนะครับตัว Comex เนี่ยมันจะปล่อยสถานะเผาไหม้นะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับผมซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หลาย skill นะครับซึ่งตัว Chain Lightning เนี่ยมันแรงมากกว่านะให้มัน run Chain Lightning ไปทั้งหมด สาม skill ตัว ดี พี เอส ที่ได้มาเนี่ยมันจะเยอะมากกว่าใช้แบบสลับกันนะครับวิธีเรียงนะฮะก็ใช้เป็น Comex แล้วก็ Chain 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 สามอันแบบนี้ เวลาที่ run นะครับก็เป็น Comex อันเดียวต่อด้วย Chain ทั้ง สาม เลยนะครับตัว ดี พี เอส เนี่ยก็จะแรงมากกว่านะครับทีนี้ในหน้าของ auto นะครับเราจะจัด skill แบบนี้นะครับ auto setting นะครับก็ใส่เป็น Crimson อันแรกนะครับลำดับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อด้วย Comex Chain Lightning นะครับจะเทท่าหรือว่า Lightning ก่อนก็ได้นะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็น Lightning Combo นะครับเวลาที่เรา auto นะครับลักษณะก็จะประมาณนี้ อ่าแบบนี้เลยครับจริงๆตัว skill เนี่ยเพื่อนๆจะนำไป combo อันอื่นก็ได้นะครับจะเป็นไฟกับดินหรือว่าจะเป็นลมกับน้ำก็ได้นะครับแต่ว่าตัว skill ใหญ่นะครับถ้าเอาไป combo กันกับ skill อื่นนะครับมันจะไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมจากตรงนี้นะครับคือมันค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึงนะครับอ่าเป็นไฟกับลมดินกับน้ำทำนองนั้นครับทีนี้อีกสายหนึ่งนะครับผมจะต้องเปลี่ยน preset นะเพราะว่าแต้ม skill มันไม่พอนะครับยังอยู่ในดินน้ำลมไฟนะครับลักษณะการอัพ skill จะยังเหมือนเดิมโยกแค่ไฟกับลมลงมาที่ดินกับน้ำนะครับ skill แรกนะครับผมก็คือ skill ดินทำ damage เป็นธาตุดิน หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จาก เอ็ม เอ ที เค ของเราแล้วก็จะลบนะครับ moving speed ของศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินะครับลักษณะ skill จะเป็นประมาณนี้นะครับกดโจมตีนะแล้วก็จะมีมือนะครับตะคุ่มขึ้นมานะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ Frost Nova นะครับ skill นี้เป็น skill ธาตุน้ำไม่มีสถานะอะไรเลยนะครับแต่ว่าจะโจมตีศัตรูสอง hit hit แรก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮิตที่สอง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลักษณะ skill เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับเห็นไหมโจมตีนะครับครั้งแรกแล้วก็จะระเบิดออกมา จริงๆโดน damage รอบที่ สอง ด้วยนะครับ แต่ว่าเหมือนมัน bug หรืออะไรไม่รู้นะ ผมเอาไป test ตีกับคนแล้วนะครับ อันนี้จะทำ damage สองฮิตนะครับ ต่อมานะครับ skill ต่อจาก skill ดินเมื่อกี้นี้นะฮะทำ damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสี่ครั้งเป็นเวลา เจ็ด วินะครับ แล้วก็จะลด Moving Speed ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะลด Heal Receive ลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ลักษณะ skill จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าตอน สอง ลูกแก้วเนาะ ปึ้มนะครับก็จะเป็นวงกว้างมากๆเลยนะครับ จะทำ damage ประมาณ สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับลด Moving Speed แล้วก็ลด Heal Receive นะครับ แต่ถ้าหากว่านะครับเราใช้ทั้งหมดนะครับอ่าสี่ลูกแก้วนะครับ ตัว skill เนี่ยจะ stun ศัตรูด้วย แล้วก็จะดึงศัตรูมาอยู่ตรงกลางนะครับ จากตอน intro ที่ผมใส่ไปตอนเปิดคลิปนะครับ แล้วก็ skill ต่อมานะครับผม skill Jack Frost นะครับ Jack Frost ในภาคนี้เนี่ยจะเป็น skill วงกว้างแบบกลมๆนะครับ ซึ่ง Jack Frost เนี่ยเวลาที่ทำ damage เนี่ยจะทำ damage ครั้งเดียว หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ศัตรูที่โดนเนี่ยจะติดสถานะ Arctic ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ศัตรูเนี่ยทำ damage เบาลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะตีช้าลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะไล่นานขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมลักษณะ skill เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ใช้ Frost Nova ก่อน แล้วใช้ Jack Frost นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเก็บลูกแก้วนะครับสี่ลูกแก้วจาก Frost Nova นะครับแล้วต่อด้วย skill Jack Frost เนี่ยเวลาที่ Jack Frost นะครับอ่าทำ damage เสร็จแล้วนะครับศัตรูเนี่ยจะติดสถานะใบ้นะครับไม่สามารถ skill ได้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้ Jack Frost นะครับต่อจาก skill ดินเนี่ยจะทำให้ศัตรูนะครับใบ้เป็นเวลา สองจุดห้า วิเพิ่มเติม แล้วก็จะลด เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค ลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมวิ่งช้าลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแล้วก็ skill ดินนะครับถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยโดน skill Jack Frost มาแล้วเนี่ยนะครับแล้วใช้ skill นี้ต่อ ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยวิ่งช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะลดเกราะนะฮะทั้งคู่เลย สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะลด heal receive ลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็น debuff ที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะครับจริงๆมันก็ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะเพราะว่าตัวเอฟเฟกที่ทำออกมาเนี่ย debuff มันก็ เยอะทั้ง สอง เลยนะครับ ทีนี้ในหน้าของ Reading Spellbook นะครับเราจะเลือกดินหรือว่าเลือกน้ำมาใส่ดีนะครับ อันนี้ผมมองว่าอยู่ที่คุณผู้ชมนะครับจะใส่แบบไหนใส่ดินเนี่ยศัตรูก็จะโดนพวกลด heal receive ใช่ไหมครับวิ่ง slow ใส่ Jack Frost เนี่ยก็จะลด damage ของศัตรูนะครับผมแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยตีช้าลงก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับใส่แบบควบคู่กันเลยก็ได้ไอ้ตรงนี้ไม่ fix นะครับก็เวลาที่เราใส่ auto จะใส่เหมือนกับตอนที่เป็นไฟกับใส่ลมเลยนะครับก็ run auto spell ไปนะครับอ่า run skill ไปนะครับ นี่ครับ debuff run แบบไม่หยุดเลยนะทุกคนเห็นไหม อ่า จริงๆผมชอบนะ <laughs> ผมชอบมากเลยผมว่าดูมันดูมีประโยชน์ดีนะครับสลับมาที่สาย Ghost กันบ้างแล้วกันนะครับสายที่ สาม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับสาย Ghost เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวานะครับหก skill หลักทางด้านขวาของ Ghost หมดเลยนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยครับ Tetra Vortex เราไม่ได้ใช้นะครับส่วน Reading Spell เนี่ยครับอันนี้เราอัพเต็ม ห้า เลยก็ได้นะครับอันนี้ต้องขออภัยนะผมอัพผิดไปนะครับจริงๆเนี่ยนะครับเราจะต้องอัพ Soul Strike แค่สี่ก็พอแล้วก็มาอัพ Reading Book นะครับเต็ม ห้า เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละ skill นะครับ skill อันแรกก็คือ skill Soul Strike ส่วนชื่อ skill เนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่ได้ชื่อนี้นะครับก็ต้องรอดูที่เซิร์ฟ Global อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้นะครับจะปล่อยนะครับ skill Ghost นะครับเป็นลูกบอลออกไป สาม ลูกนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเป็น สาม ลูกเลย คือถ้าเรายืนยืนใกล้ๆนะครับลูกบอลเนี่ยก็จะโดนทั้ง สาม ลูกเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราอยู่ไกลๆนะครับมันก็จะโดนแค่ลูกเดียวอ่าอารมณ์ประมาณนี้ครับคือต้องปล่อยใกล้ๆถึงจะโดน damage แบบเต็มสุดๆเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราปล่อย Soul Strike เนี่ยนะครับเราจะได้ลูกแก้วนะครับอ่าจะเป็นลูกแก้ว Ghost นะครับได้มา สอง ลูกแก้วเลยนะครับต่อมานะครับผมจริงๆอยากจะอธิบาย skill Blink นะครับแต่ว่าต้องอธิบาย skill นี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ skill นี้ก็คือเอ่อ Psychokinesis Surging นะครับหรือว่ามันอาจจะมีอีกชื่อหนึ่งนะฮะก็ต้องรอดูที่เซิร์ฟ Global นะครับอันนี้เนี่ยจะทำ damage ธาตุ Ghost สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมในทุกๆ สาม วินาทีอ่าคือมันจะทำงานยังไงในเมื่อมันเป็น passive นะครับอันนี้เนี่ยจะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวคือไอ้เจ้า skill นี้เนี่ยครับมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรามีลูกแก้วนะครับอ่าลูกแก้ว Ghost พอเราปล่อยอ่า skill โจมตีไปแล้วนะครับมีลูกแก้วใช่ไหม เนี่ยครับมันจะมีลูกแก้วโจมตีแบบอัตโนมัติเลยในทุกๆสามวินะครับ แล้วก็ไอ้ skill Blink เมื่อกี้นะครับเราย้อนกลับมานิดนึงนะครับ skill Blink เมื่อกี้เนี่ยเวลาที่เราใช้แล้วนะครับ skill นี้เนี่ยจะถูกทำงานทันทีเลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บลูกแก้วแป๊บ หลังจากที่ปล่อยลูกแก้วไปแล้วนะครับแล้วเรา blink ปุ๊บแล้วเรา blink นะครับอ่าเห็นไหมครับมันจะทำงานทันทีเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอระยะเวลานะครับ skill ต่อมา skill Soul Burst นะครับ skill นี้เนี่ยจะใช้ลูกแก้ว Ghost ทั้งหมดเลยนะครับที่เรามีในตัวนะครับก็จะต้องมี หนึ่ง ลูกแก้วก่อนนะครับถึงจะใช้ Soul Burst ได้ หนึ่ง ลูกแก้วเนี่ยจะทำ damage ธาตุ Ghost แรงนะครับ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ลูกแก้วก็จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสี่ลูกแก้วแล้วก็ถ้าศัตรูนะครับอยู่ในสถานะ White Lock นะครับหรือว่า White Prison เนี่ยตัว damage จะแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวดูนะครับลักษณะ skill จะเป็นยังไง เราโจมตีไปนะครับแล้วใช้ Soul Burst นะครับลูกแก้วจะโดนใช้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ทำ damage แปดแสนนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้สี่ลูกแก้วนะครับ ปั๊บ เนี่ยครับขึ้นไปล้านหกเลยนะครับแล้วก็ skill ต่อมานะครับผม skill White Prison นะครับอันนี้จะทำ damage ธาตุ Ghost หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็น เอ็ม ที เค เนาะแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะติดสถานะ White Lock เป็นเวลา แปด วินะครับ White Lock เนี่ยจะทำให้ skill damage จาก Soul Strike นะครับ skill Soul Burst หรือว่า Psychokinesis Surging เนี่ยแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นเวลา สอง วินะครับก็เวลาที่เราใช้ skill นี้เนี่ยศัตรูจะมี สกิล Ghost รอบๆตัวนะครับเหมือนเป็นคุกขังศัตรูนะครับแบบนี้แล้วก็ถ้าเราใช้สกิลเอ่อ Soul Strike นะครับหรือว่า Soul Burst เนี่ย damage เนี่ยมันจะแรงขึ้นมากเลยเมื่อกี้ล้านหกใช่ไหมพอเราใช้ White Prison นะครับแล้วก็ใช้สกิล Soul Burst นะครับเมื่อกี้ damage ขึ้นไปเท่าไหร่นี่ครับสองล้านสามล้านเลยนะครับต่อมานะผมสกิลแปลงร่างนะครับผมสกิลอันนี้เนี่ยก็จะมีการกางอาณาเขตนะครับพอกางเสร็จเนี่ยก็จะเป็นการ reset สกิล Ghost ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าเราอยู่ในวงเนี่ยสกิลต่างๆที่เราได้รับลูกแก้วมาเนี่ยจะได้รับเพิ่มอีกหนึ่งลูกด้วยนะครับปกติจะได้สองใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นสามนะครับแล้วก็สกิล Blink เนี่ย cooldown เนี่ยก็จะเหลือแค่ หนึ่งจุดสอง นะครับจากหกวิส่วนสกิล Soul Burst เนี่ยจากสองวิก็จะเหลือแค่หนึ่งวิเท่านั้นเองนะครับตอนแรกเนี่ยมันมากกว่านี้อันนี้คือโดน buff ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ไอวงเนี่ยมันจะอยู่แค่แปดวิเท่านั้นนะครับในการแปลงร่างเนี่ยนะครับเราจะต้องเก็บลูกแก้วให้ได้ทั้งหมดสี่ลูกแก้วก่อนนะครับเราถึงจะสามารถแปลงร่างได้นะครับก็กดแปลงร่างไปจะเป็นการกางอาณาเขตแบบนี้สกิล Blink เนี่ยจากหกวิก็จะเหลือเป็น หนึ่งจุดสอง วินะครับส่วนสกิล Soul Burst นะครับจากสองวิก็จะเหลือหนึ่งวินะครับผมส่วนการเก็บลูกแก้วเนี่ยลูกแก้วก็จะได้รับมากขึ้นอีกหนึ่งลูกด้วยนะครับจริงๆเมื่อกี้ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับตัวลูกแก้วของผมเนี่ยมันไม่หายไปใช่ไหมจริงๆการแปลงร่างหนึ่งครั้งนะครับเราจะสูญเสียลูกแก้วไปด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมี Energy Matrix นะครับทำให้เราไม่เสียลูกแก้วก็จะสามารถให้เราเนี่ยใช้สกิล Soul Burst ต่อได้นั่นเองนะครับแล้วก็เวลาที่เราอยู่ในสถานะแปลงร่างนะครับตัว Psychokinesis Circling เนี่ยจากการที่มันโจมตีแค่สองครั้งก็จะเพิ่มเป็นสี่ครั้งนะครับ อ่าเนี่ยครับก็จะโจมตีสี่ครั้งนะครับทีนี้ในเรื่องของ Reading Spellbook นะครับ อันนี้ก็ย้ำอีกทีเราจะต้องอัพที่ level ห้า นะครับ Reading Spellbook เนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะเลือกใช้สกิลเนี่ยเลือกอะไรบ้างนะครับ เราจะต้องใช้เป็น White Prison ก่อนนะครับ แล้วก็ Soul Burst ทั้ง สอง อันนะครับ ก็เป็น combo หลักเลยนะครับ White Prison เพื่อ boost damage และ Soul Burst ก็คือ damage หลักนะครับ คร่าวๆก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลย ทีนี้ตอนที่กดใช้นะครับ Effect Skill ก็จะออกมารวดเดียวเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสามสกิลรัวๆเลย ทีนี้ในเรื่องของ global cooldown นะทุกคนเราเนี่ยจะต้องทำสักเท่าไหร่นะครับตัว global cooldown เนี่ยนะครับตัว Crimson กับตัว Lightning Combo เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง วินะครับตัว Comet เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่ง วินะครับ Chain Lightning หนึ่ง วินะครับแล้วก็ Soul Strike นะครับหนึ่ง วินะครับ Soul Burst หนึ่ง วินะครับก็เวลาที่เราใช้พวก global cooldown เยอะๆเนี่ยนะครับเอ่อมันยังติดแอนิเมชันอยู่นะครับประมาณ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ด วิอยู่ดี ถ้าจะทำนะครับเราก็จะหา global cooldown เนี่ยจากพวก costume นะครับเราไม่ต้องทำเยอะมากก็ได้อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับจะใช้แค่สองสกิลเป็น Lightning Combo กับตัว Crimson Meteor นะครับแล้วก็คอยดูแอนิเมชันมันนะครับตอนนี้เนี่ยเรามี global cooldown นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วผมจะ test อันนี้อ่าเสร็จแล้วก็จะไปถอดแหวนออกนะครับจะดูความแตกต่างของมันให้ดูว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนเนาะ เนี่ยครับพอมาใช้ skill เสร็จมันจะมีจังหวะที่ยืนนิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ นิ่ง นิ่ง นิ่งประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวลองถอดแหวนออกนะครับ ตอนนี้ global cooldown นะครับออยู่ที่ สิบห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วลองใช้นะครับ นี่ครับก็จะยืนนิ่งเหมือนกันเลย แทบไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวลองถอดชุด Sprint ออกด้วยนะครับเปลี่ยนเป็นเซตอื่นนะเป็นเซตซาร่านะครับอ่าเป็นเซต Serpent นั่นเองนะครับไม่มี global cooldown ตอนแรกใช้ Sprint และตอนนี้ global cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช่ครับ เนี่ยครับมันจะติดแอนิเมชันอยู่นะครับ ถ้าสังเกตคือมันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถ้าจะทำก็ผมมองว่าทำสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นก็เพียงพอแล้วนะครับสัก สิบห้าถึงสามสิบ นะครับแล้วก็ตัดมาที่ Energy Matrix นะครับหรือว่า Nexus Energy เรามาดูความสามารถของ Warlock กันบ้างว่า หก skill เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับกดที่ skill pool นะครับอันนี้จะมีแค่อาชีพคลาสสามนะครับคลาสสองที่ยังไม่มีคลาสสามเนี่ยมันจะยังไม่มีนะครับโอเคของ Warlock อันแรกก็คือ Spirit Boost นะครับในทุกครั้งนะครับที่เราเก็บลูกแก้วนะครับผมทุก element เลยไม่ว่าจะเป็น Ghost ดินน้ำลมไฟนะครับหนึ่งลูกแก้วเนี่ยก็จะบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เราเป็นเวลาสิบวินะครับสามารถเก็บ stack ได้มากสุดห้า stack เลยนะครับก็ตอนแรกเนี่ยมันจะเก็บได้สี่ stack ใช่ไหมครับผมแล้วก็ใช้ไปสี่แล้วก็เก็บอีกหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าเราจะมีห้า stack เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเลยนะครับต่อมาอันที่สองนะครับ skill อันนี้เนี่ยสำคัญกับสาย Ghost มากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ skill Soul Burst เนี่ยจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราจะไม่เสียลูกแก้วเลยนั่นเองนะครับจริงๆมันเสียแหละนะครับแต่ว่าเราจะได้ลูกแก้วคืนมาสองลูกเลยนะครับต่อมาที่สามนี้จะเป็นของสายลมกับสายไฟนะครับเวลาที่ติดสถานะพวก Conduction หรือว่า Fury Effect นะครับ Warlock เนี่ยก็จะบวก damage ขึ้นไปอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เจาะเกราะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาสิบวิด้วยต่อมานะครับผมสายน้ำกับสายดินนะอันที่สี่เวลาที่เราใช้ดินเนี่ยมันจะติด Suck Earth ใช่ไหมครับแล้วก็ติด Arctic เวลาใช้น้ำแข็งนะครับเวลาติดแล้วเนี่ยนะครับตัว damage reduction เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะวิ่งเร็วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็อันต่อมานะครับอันนี้เนี่ยจะสำคัญกับสาย Ghost มากๆเลยนะครับเพราะว่าจะเพิ่มความสามารถให้กับ skill แปลงร่างก็จะเพิ่มระยะเวลาแปลงร่างนะครับสองวินะครับผมแล้วก็จะเพิ่มรัศมีของวงเนี่ยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ย blink ไปมาโดยที่ไม่หลุดวงได้นะครับแล้วก็เวลาที่เราจะแปลงร่างเนี่ยครับปกติจะใช้สี่ลูกแก้วนะครับเมื่อมันครบสี่ลูกแก้วแล้วเรากดแปลงร่างนะครับลูกแก้วเนี่ยมันจะไม่หายไปแล้วก็ศัตรูที่อยู่ในรัศมีวงกลมของเรานะครับก็จะวิ่งช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยต่อมาอันนี้เป็น skill teleport นะครับเวลาที่เราใช้ skill teleport เนี่ยนะครับเราจะได้รับ damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะวิ่งเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวินะครับที่โทเทมอันแรกนะครับเวลาที่เราใช้ Soul Clash นะครับหรือว่า Soul Strike เนี่ยแล้วก็ skill White Lock นะครับจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้รับลูกแก้ว Ghost มาอีกหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ที่เลเวลสี่สิบนะครับทุกครั้งนะครับที่เราเก็บลูกแก้ว Ghost มาหนึ่งลูกนะครับเราจะได้เจาะเกราะเวทมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ลูกก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทุกๆหนึ่งลูกนะครับจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ skill Soul Burst เนี่ยลด cooldown ลงหนึ่งวินะครับสี่ลูกก็เป็น สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ที่เลเวล หกสิบ นะครับ เวลาที่เราใช้สกิล Soul Burst หรือว่าแปลงร่างนะครับ จะมี damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินะครับ แล้วก็สลับมาเป็นสายดินน้ำลมไฟนะครับ ที่โทเทมเลเวล ยี่สิบ นะครับ เวลาที่เราใช้สกิลที่เก็บลูกแก้วต่างๆนะครับหนึ่งลูกแก้วเนี่ยปกติมันจะได้แต้มหนังสือมา สอง แต้มนะครับ แต่ว่าความสามารถที่โทเทมเนี้ยมันจะเพิ่มมาอีก หนึ่ง แต้ม เท่ากับว่า หนึ่ง ลูกแก้วเนี่ยเราจะได้แต้มสมุดมา สาม แต้มนะครับผม แล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้สกิล Reading Spellbook หรือว่าหนังสือกิมเนี่ยเราจะได้ห้า point คืนมาด้วยนะครับ ซึ่งโทเทมเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บแต้มหนังสือได้ไวขึ้นนั่นเอง แล้วก็โทเทมที่เลเวล สี่สิบ นะครับหนึ่งลูกแก้วของธาตุนั้นๆนะครับก็จะบวก damage ให้กับธาตุนั้นๆแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะเป็นธาตุของสกิลคลาสสามอย่างเดียวนะครับ แล้วก็โทเทมที่เลเวล หกสิบ นะครับ อันนี้ปรับมาใหม่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ อันนี้ปรับมาก็คือเวลาที่เราใช้ Theta Vortex นะครับ ตัว damage เนี่ยมันจะแรงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ตัว Reading Spellbook หรือว่าหนังสือกิมนะครับ ตัว damage ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วิด้วย ทีนี้ในเรื่องของคาถาเนี่ยมันจะมี สอง อันที่เข้ามาใหม่นะครับ จะมีเป็นกำบังเตนนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นคาถาทานอสนะครับ ทานอสเนี่ยก็จะเป็นดินน้ำลมไฟเนี่ยครับส่วนกำบังเตนเนี่ยก็จะเป็นของสายโกสนะครับทีนี้ของสายดินน้ำลมไฟนะครับเรามาดูความสามารถกันก่อนนะครับคาถาทานอสนะครับ INT บวกสิบสี่นะครับ damage เวทบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่เราบวก หก แล้วนะครับ เราจะได้ damage มา หกเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกหนึ่งลูกแก้วนะครับ สามารถเก็บ stack ได้ทั้งหมด สาม ชั้นนะครับผมก็จะตกประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เวลาที่เราบวก สิบ นะครับ จะลดเกราะของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะลดเลือดของศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เวลาที่ติดสถานะพวกเผาไหม้นะครับจาก Comex นะครับ หรือว่า Conduction จาก Chain Lightning อะไรประมาณนี้ หรือว่าพวกสกิลใหญ่นั่นแหละครับ เป็นเวลา ห้า วิ แล้วก็เวลาที่เราบวก สิบห้า นะครับ ตัว stack จาก สาม stack เนี่ยนะครับ จาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ หก stack นั่นเอง แล้วก็จะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะบังคับชนะธาตุศัตรูนะครับ ประมาณว่าถ้าหากว่าเราใช้ธาตุน้ำให้กับศัตรูธาตุน้ำเนี่ยปกติมันจะไม่ชนะใช่ไหมมันก็จะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะชนะ monster นั้นๆแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราบวก สิบแปด นะครับตัวไฟสกิล damage เนี่ยมันจะแรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็อีกคาถาหนึงครับผมคาถากาบังเตนหรือว่าคาถาสายโคนั่นเองนะครับ INT บวกสิบสี่นะครับ magic damage บวกเจ็ดนะครับหลังจากที่เราบวกหกนะครับสกิล Psychokinesis Surging เนี่ยจะมี cooldown เหลือแค่ สอง วิจาก สาม นะครับแล้วก็เวลาที่มันปล่อยไปแล้วเนี่ยครับตัว damage จาก Ghost skill เนี่ยมันจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินะครับ แล้วก็หลังจากที่บวก สิบ เนี่ยตัว Psychokinesis Surging เนี่ยมันจะมี damage ที่มากขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่มันปล่อยไป สาม ครั้ง ซึ่งดอกที่ สาม เนี่ยมันจะมี damage มากขึ้นและอ่ามากขึ้นแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น damage เอ โอ อี ซึ่งศัตรูที่อยู่รอบๆเนี่ย damage มันจะโดนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เวลาที่เราบวก สิบห้า นะครับสกิล Soul Strike หรือว่าสกิล Soul Burst นะครับอ่า Soul Strike ก็คือ Soul Clash นั่นแหละนะครับถ้าหากว่า ดูคลิปอื่นๆมานะครับตัว damage เนี่ยมันจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ถ้าเราอยู่ในสถานะของแปลงร่างก็จะบวกไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราบวก สิบแปด Ghost Skill Damage นะครับจะแรงขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ในเรื่องของเฟืองนะครับจริงๆเฟืองแดงเนี่ยเราจำเป็นต้องมีไหมถ้ามีมันก็ดีหรือว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับตัวเฟืองแดงเนี่ยจะชื่อว่า Element Insight Protocol นะครับอันนี้เนี่ยจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยชนะท่าศัตรูแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งมันจะไป combo กับคาถานั่นเองถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคาถามันก็ความสามารถเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็อีกเฟืองหนึ่งก็คือเฟืองของสาย Ghost นะครับจะเพิ่ม Ghost Skill Damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเฟืองทองก็ได้ส่วนเรื่องของเครื่องประดับนะครับเราก็จะใช้เป็นแหวนกับตัวนาฬิกานะครับผมตัวแหวนกับตัวนาฬิกานะแล้วก็ถ้าเป็นประดับหนึ่งร้อยห้านะครับเราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับตัวปีกอันนี้นะครับซึ่งเป็น เอ็ม เอ ที เค กับตัว Medal เอ็ม เอ ที เค นะครับแล้วก็ตัวชุดนะครับเราจะไม่ใช้ Set Master of Magic แล้วนะครับเราจะใช้เป็นชุดใหม่นะครับอันนี้ INT บวกแปดเลือดบวกห้า Max เอช พี บวกห้า M Damage บวกห้านะครับแล้วก็รับ heal แรงขึ้นอีกห้าเปอร์แล้วก็ INT บวกเจ็ดนะครับแล้วก็ทุกๆ ยี่สิบ INT นะครับเราจะได้ M Damage มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนโล่นะครับก็ยังเป็นโล่เดิมอยู่นะครับเป็น Book of Line นะครับที่บนบวก เอ็ม เอ ที เค ส่วนเรื่องของ rune นะครับ rune เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับขึ้นอยู่กับว่าผู้ชมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับราบอลก็เป็นโล่เลือดปกติเลยฟาร์มเฟิร์มอะไรพวกนี้ก็เป็น Meteor นะครับเป็นแมงกะตอนเป็น Soul Reaper เหมือนเดิมเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป Warlock ถ้าหากว่าผมตกหล่นตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ